อ่า
พี่การ
วันนี้อ่า
แม่ถุงมืออยู่ไหนแม่ แม่ถุงมืออยู่ไหน
อ่าวันนี้นะครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศรับประทานอาหารนะครับมื้อเย็นนะครับที่บ้านพี่หมอปลานะครับวันนี้ก็มี ขนมนะครับขนม มีขนมโดนัทนะครับ มาแจกนะครับของ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่วันนี้นะครับได้อุดหนุนขนมของแม่น้องอามนะครับเอามาแจกพี่น้องคนป่วยที่บ้าน พี่หมอปลานะครับอืม ก็ ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับอ่าจาก จากพี่ที่เชียงใหม่นะครับอ่าจากเชียงใหม่นะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับอ่า บรรยากาศรับประทานอาหารนะครับอืม
เอามือจับได้ไหม เอาเลยแม่ คนละสองอันค่ะ
เอายังไงคะขอทางไหนนะแม่
ก่อนไปขีดก่อน
อันนี้นี่
คนยกมือแล้วทำไม เงียบกิ๊บถูกกินนะ
อ่า
เงียบกิ๊บเลย
ขนมนะครับน่าทานนะครับวันนี้นะครับอืมขนม เป็น เป็นโดนัทมีโดนัทแล้วก็มีขนมไส้ครีมนะครับมีสตรอเบอรี่นะครับอ่า อืม
ของยายใช่ไหมครับ
อืม
สองถาดเลยใช่ไหมเนี่ย
วันนี้
ยายคนที่ว่าทางทางนะ
กับข้าวมื้อเย็นนะครับวันนี้นะครับมีขนม มาแจกด้วยนะครับอืม วันนี้ก็ อาหารมื้อเย็นวันนี้คือผักบุ้งนะครับผักผัก ผัดผักผักบุ้งไฟแดงนะครับวันนี้นะครับอ่าแล้วก็มีมีผลไม้นะครับมี มะขาม อืมมะขามนะครับมีมะขามมาแจกด้วยนะครับอืม
ยายฉลองคนไหนอะ
เนี่ยเนี่ย
คนขวาน
ขนมไป
อืม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง คนละสองชิ้น
นะจ๊ะอืม
นั่นก็แม่ แล้วก็กินกันไปตลอด เอาคนบอกมามาจ่าย
อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอปลาแฟมิลี่ด้วยนะครับอืม
พี่จ่ารวมยายป่ะ
คำอวยพรนี่
วันนี้ก็
คนสวยได้รวยมากนี่เอาอะไรดีวะ
อัดเป็นคลิปนะครับอ่าวันนี้นะครับขอบคุณนะครับอืมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับอืม
มึงรู้จ้า
จากเชียงใหม่นะครับ
มาเลย
อืม
เอาเลยพี่
อืม
เอาตักใส่หม้อเล็กมาก็ได้
อืม
เขาไป
ไง
ว่า
น่าทานไหม เป็นไงอือหือ
แล้วมันหล่นใส่น้ำแกงเนาะ
อ่า
อะไรไงอ่ะอ๋อ
ยาวหลังห้องน้ำให้ยัง
น้องไปไหนอ่ะ
เออ
ไปเรียกน้อง
ไปเอาขนมก่อนขนมเสร็จแล้วขอบคุณทางนี้ด้วยนะ
ทั้งโต๊ะทั้งเต็งทั้งล่างทั้งบนน่ะคิดดู
ขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีจากเชียงใหม่
สามเจ็ดตัวเดียว
สามเจ็ด
อันไหนครับ
สามตัว
พี่คุง
เอก
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากเชียงใหม่ด้วย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับให้ให้พวกเราซุปเปอร์ฮีโร่
เอก อ่า
นั่นรู้อีกรู้อีก
เฉพาะทีม
อ่า
น่ารักน่ารัก
อืมบอกนี่เอกเอกพูดตามผมนี่
ผู้ใหญ่ ครับผม
บอกว่าขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากเชียงใหม่นะครับที่วันนี้เอาขนมปังมาเลี้ยงพี่น้องคนป่วยที่บ้านหมอปลานะครับ
เอ่อ ขอบคุณทางทีมผู้ใหญ่ใจดีจากเชียงใหม่นะครับ ที่ที่ว่ามาเอาให้พวกเรามากินอร่อยกันจาก
อ่าขอบคุณนะครับโอเค
เชียงราย เชียงใหม่
อ่าเยี่ยมอ่ากินให้อร่อยนะ
โอ้เก่งว่ะความจำดีดีมากเลยประธานเรา
อ่านี่นะครับก็ เอกเอกคิกคุงครับเป็นตัวแทนของ
เออ
ทีมงานบ้านหมอปลานะครับก็
จำแม่นมากเลยอ่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับวันนี้ก็เป็นขนมปัง จากแม่น้องอามนะครับ แล้วก็
มานี่ค่ะ
มีมะขามนะครับอ่า
อ่าที่เดินมานี่เดินตรงมานี่มาขนมปังนะ โอเคค่ะเดิน
ก็ อุดหนุนแม่น้องอามมานะครับก็เอามา
เก้านะข้างบนนะหนึ่งเก้าสองเก้าเก้าที่สาม
ให้คนป่วยพี่น้อง
เก้าขึ้นไปเก้าเออเออเออ
ที่บ้านพี่หมอปลาได้รับประทานนะครับ กับข้าวนี้ก็น่าเป็นผักบุ้งนะครับผักบุ้งไฟแดงนะครับ
นับ มันก็แล้วป้าคนที่ว่าเยี่ยวใส่กางเกงก็ใส่ให้
ไปเอาน้ำ
อ่า
มีที่ไหนละบ้านเราไม่มีหรอกคนอย่างนั้นนะ พูดไป
อ่าเดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับอ่า
คนบ้านเราน่ารักจะตาย
เยี่ยวเป็นทางเลย
เฮ้ย
อืม
ไม่มีหรอกคนบ้านเราน่ารัก
อืม
ให้
เอายาย
ไอ้บัมใช่ไหม บัมที่ว่าตัวเล็ก สารายังเออว่าสาราแหละพี่ยาวตรงนี้แหละ
ตอนได้เนี่ย
อ๋อไม่มีแล้วครับ
อ่าดูบรรยากาศนะจ๊ะอ่า
พี่เราไปไหนศาลาเหรอ
อืม
ศาลาใช่ไหม
บรรยากาศรับประทานอาหารนะจ๊ะตอนเย็นนะจ๊ะอ่า
อันนี้ผมผมผมไปศาลาใช่ไหม
อืม
ใส่เลยนะคะ
หมา
สี่อันเหรอคะ
ยายยังไม่มา ยายมาย่างโอ้ยายมา คุณต้องพูดคุยกัน เคยมาแล้ว เนี่ยเรามันมาอีกแล้วเนี่ย
อ่ะ อ่ะอ่ะ เดี๋ยวขอเสียงขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่วันนี้มาเลี้ยงขนมนะครับขอบคุณผู้ใหญ่สามครั้งนะอ่ะขอเสียงหน่อยอ่ะหนึ่งสองสามเอ้า
ขอบคุณค่ะ
อีกแค่ อ่า
เอาใหม่เอาใหม่พร้อมกันหนึ่งสองสาม
เสียงไม่ดังเอา อ้าว
ขอบคุณค่ะ
โอ้โอเคครับอ่าขอบคุณนะครับอ่าครับอืม อ่าที่จากเชียงใหม่นะครับขอบพระคุณนะครับอ่า
นี่นี่
อืมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้ช่องหมอปลาแฟมิลี่ด้วยนะครับอ่า
น่ารักมากนี่นี่ น่ารักมากนี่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  คนบ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่าคนน่ารัก
นี้นะครับบรรยากาศรับประทานอาหารตอนเย็นนะครับอืม
นี่ คุณด็อกเตอร์พีด้วยอย่างเงี้ยเนี่ย
อ่า
เอาผักบุ้งหน่อยเดี๋ยวหมดนะ
อืม
โอ้ยเสียดายหวยว่า เจ็ดสามห้า
โอเคครับขอบพระคุณนะครับอ่าอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอปลาแฟมิลี่ด้วยนะครับโอเคครับ